เรียนเชิญท่าน นายแพทย์สุขจังหวัดได้พบปะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาเลยหนูเอาเลย
ครับวันนี้ก็ เป็นโอกาสเป็นโอกาสพิเศษนะครับเป็นโอกาสพิเศษนะครับได้
สงสัยอะไรถามมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะประสานไปให้ครับโรงพยาบาล ศูนย์
เราก็ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งแต่ข้อมูลข่าวสารจริงๆแล้วนครศรีธรรมราชเป็นเมืองใหญ่แล้วก็
นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ของพี่น้องของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราฟังความที่มันไม่ตรงเนี่ยเราไปสื่อสารไปมันจะสร้างความแตกตื่นให้กับพี่น้อง ของนครศรีธรรมราชไปนะครับก็ก่อนหน้านี้มีเราก็เลยต้องหายไป นะครับก็เลยเราเดี๋ยวจะตั้งขึ้นมาใหม่อีกนะครับเป็นเฉพาะอีกไปก่อนแต่ตอนนี้คนที่เป็นรับเรื่องก็คือที่มนูไปก่อนนะครับจะให้เบอร์ตรงที่มนูไปก่อนนะครับถ้ามีอะไรสอบถามได้แล้วเดี๋ยวตั้งกลุ่มไลน์ให้แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ของเราให้คำปรึกษาที่กลุ่มไลน์เบื้องต้นก่อนนะครับ
เอ่อไม่ทราบมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับหรือหรือ เอ่อมีข้อเสนอแนะ
เบื้องต้นของประเทศแล้ว
นะครับ
แล้วก็การรักษาในด้านต่างๆเนี่ย เราค่อนข้างจะ เหนือกว่าจะบอกว่าเทียบเท่ากับโรงพยาบาลมหาลัยดีกว่าสาขาเนี่ยเหนือกว่าโรงพยาบาลมหาลัยเราด้วย เพียงแต่ว่าจำนวนคนที่เข้ามา ค่อนข้างจะเยอะเพราะจังหวัดเราใหญ่แล้วก็มีจากจังหวัดข้างๆมารักษาที่เราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอันนี้เป็นปัญหาของทางสาธารณสุข ของประเทศนะครับที่โรงพยาบาลใหญ่ๆมีชื่อเสียงคนจะเข้ามาเยอะแล้วบาง